อยากฉีดฟิลเลอร์ปากต้องใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรดี วันนี้หมอเฟิร์นก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะหมอเฟิร์นเฟรินคลินิกอุดรธานีนะคะ วันนี้หมอเฟิร์นก็จะมารีวิวฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดปากนะ อย่างแรกที่ต้องบอกก่อนว่าฟิลเลอร์ปากในอุดมคติของหมอเฟิร์นเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ คุณสมบัติที่หมอเฟิร์นต้องการนะคะ ก็คือความนุ่มฟูขึ้นทรงง่ายที่สำคัญไม่เป็นก้อนค่ะ แต่จริงๆแล้วเป็นก้อนไม่เป็นก้อนเนี่ย product ก็ส่วนหนึ่งฝีมือหมอก็ส่วนหนึ่งเลยนะคะ เรื่องที่ฉีดแล้วจะเป็นก้อนหรือเปล่าเนี่ยค่ะถ้าแบ่งตาม rate ราคาแล้วนะคะ ก็จะดูที่ราคาต่ำกว่าหมื่นกับหมื่น up ขึ้นไปนะคะ ถ้าต่ำกว่าหมื่นเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นฟิลเลอร์ของเกาหลีสำหรับใครที่เลือกฟิลเลอร์เกาหลีเนี่ยก็เน้นไปในทางที่จะ save budget เนาะฟิลเลอร์ตัวแรกนะคะที่หมอเฟิร์นจะพูดถึงนะคะ ก็มีใช้มานานมากแล้วค่ะก็คือฟิลเลอร์ Neuramis ค่ะ <laughs> ก็จะมีรุ่นกล่องดำกับกล่องทองนะคะ ส่วนมากหมอเฟิร์นก็จะใช้เป็นรุ่นกล่องดำนะคะ เนื่องจากหมอเฟิร์นไม่ชอบเนื้อฟิลเลอร์ที่มันแข็งสำหรับบริเวณปาก ถามว่ามันฟูไหมก็อาจจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆคือข้อดีของเขาคือราคาย่อมเยาแล้วก็ขึ้นทรงได้ง่าย และในบางคนก็คืออยู่ได้นาน ข้ามปีก็ยังสลายไม่หมดนะคะ แต่โดยรวมก็คือราคาน่ารักขึ้นทรงได้สวยนะคะถัดไปนะคะที่หมอเฟิร์นใช้ของเกาหลีนะก็จะเป็นยี่ห้อ Volifil Volifil เนี่ยก็คือเป็นยี่ห้อแบบน้องใหม่ ซึ่งเขาก็จะมีรุ่นที่มันเหมาะสำหรับฉีดปากอยู่ ซึ่งจากเคสที่ใช้ฉีดปากเนี่ยก็คือขึ้นทรงได้ค่อนข้างสวย โมง่าย แล้วก็เนื้อของเขานุ่ม แล้วก็ฟูได้ลุคที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลยนะราคาที่น่ารักเหมือนกัน แต่ก็ขยับขึ้นมาจาก Neuramis นิดนึงนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เกาหลีที่หมอเฟิร์นใช้ก็คือยี่ห้อ Evo ค่ะ Evo ตัวนี้จะเป็น biphasic filler พูดง่ายคือเราค่อนข้างควบคุมความฟูได้ฉีดเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นประมาณนี้ค่ะ ก็คือเนื้อตัวที่เอามาฉีดฟิลเลอร์ปากเนี่ยจริงๆก็มีอยู่ 2 เนื้อให้เลือกได้นะคะว่าเราอยากได้ระดับความนุ่มมากหรือนุ่มปานกลาง แต่ข้อดีข้อเสียจะต่างกันนะคะ ตัวที่นุ่มมากเนี่ยก็อาจจะปั้นทรงไม่ค่อยไปเหมาะสำหรับคนที่อยากได้แบบเน้นความธรรมชาติมากๆนะคะ ส่วนรุ่นฟูเนี่ยก็คือปั้นทรงได้สวย แต่ว่าอาจจะติดที่ว่าเรื่องความนุ่มของเขานิดหนึ่งโดยรวมก็เป็นฟิลเลอร์ที่หมอเฟิร์นชอบตัวหนึ่งเลยค่ะ EVO แล้วก็ขยับมาที่ราคาสูงกว่า 10,000 ละก็จะเป็นฟิลเลอร์จากโซนยุโรปนะคะ ไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้ค่ะ Restylane Kiss นะคะ Restylane Kiss เนี่ยเป็นฟิลเลอร์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อฉีดปากโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นรุ่นแรก ๆ ที่ได้อย.ไทยเลยที่เป็นฟิลเลอร์สำหรับปากนะคะทำไมมันเหมาะสำหรับปากนะ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างนุ่ม นุ่มพอที่จะเราจับดูแล้วอะเนื้อฟิลเลอร์blend ดีเลยไปกับปาก แล้วก็เมื่อฉีดปากแล้วจะทำให้ปากมีความอมชมพูมากขึ้น ตัวเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ฟูมาก แต่ก็ขึ้นทรงได้เป๊ะ แต่ข้อเสียของเขาคืออะไรนะคะ เนื่องด้วยความนุ่มและความนุ่มเนียนธรรมชาติของเขาเนี่ยอาจจะไปไวนิดนึงนะคะ ในหลัก 8 เดือนถึง 1 ปีนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายธรรมชาติสาย natural look เนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะคะแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะ Juvederm Juvederm เนี่ยจริงๆเขามีฟิลเลอร์ที่หลายรุ่นและหลายรุ่นของเขาเนี่ยสามารถนำมาฉีดปากได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเนื้อสัมผัสแบบไหนนะคะ หมอเฟิร์นจะรีวิว 2 รุ่นที่หมอเฟิร์นชอบเอามาฉีดปากนะคะ ก็จะเป็นตัว Volift กับ Ultra Plus นะคะ ตัว Volift เนี่ยก็คือเนื้อของเขาจะระดับความนุ่มกลางๆ แต่ว่าขึ้นทรงได้ค่อนข้างดีนะคะ เราสามารถควบคุมความฟูได้พูดง่ายๆคือถ้าต้องการความเป๊ะก็ Juvederm Volift ส่วนอีกตัวนึงค่ะสำหรับคนที่ชอบปากเบิร์นปากสายฝอนะคะ ฉีดตัวนี้เพื่อให้มันฟูเป็นพิเศษก็คือ Juvederm Ultra Plus XC นะคะ ถ้าจะหยิบตัวนี้คือหยิบเพื่อฟูเลยค่ะ และเนื้อเขาก็ค่อนข้างนุ่มด้วย แล้วก็ Juvederm เนี่ยแนวโน้มก็คืออยู่ได้นานเกิน 1 ปีนะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์ยุโรปยี่ห้อสุดท้ายนะที่หมอเฟิร์นจะพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Definite Filler นะคะ ซึ่งเป็นฟิลเลอร์ที่มาจากอิตาลี ซึ่งเทคโนโลยีการผลิตของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสกัดสารโปรตีนที่ไม่จำเป็นออกก็คือตัว BDDE โอกาสแพ้โอกาสบวมๆยุบๆก็คือค่อนข้างต่ำพูดง่ายคือผลิตภัณฑ์เขาค่อนข้างพรีเมียม แต่ราคาเขาก็แอบแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอใช้แล้วเนี่ยก็คือเขาจะมีอยู่ 2 รุ่นรุ่นนุ่มมากกับรุ่นนุ่มปานกลาง นุ่มมากเนี่ยจะได้ feel แบบ Restylane Kysse เลยค่ะ มันจะเป็นแบบเนื้อบางเบาสัมผัสคล้ายปากจริง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Definite Restore นะคะ ตัวนี้ปั้นปากปั้นทรงได้ค่อนข้างเป๊ะ ไม่เป็นก้อนและไม่แข็งจนเกินไปด้วยนะคะ หมอเฟิร์นมักจะเลือกใช้ตัวนี้สำหรับเคสที่ลูกค้าอยากปรับทรงปากที่มันค่อนข้างฉีกไปจากทรงเดิมมากๆอะเพราะเราต้องใช้ฟิลเลอร์รุ่นที่มันขึ้นทรงได้ดี ตัวนี้ก็จะเป็นฟิลเลอร์ตัวหนึ่งที่หมอเฟิร์นหยิบใช้บ่อย เป็นไงคะ ช่วยในการตัดสินใจได้ไหมคะ วันนี้หมอเฟิร์นก็รีวิวไปถึง 6 ยี่ห้อเลยเนาะ ใครคิดว่าคอนเซปต์ของฟิลเลอร์ตัวไหนเหมาะกับตัวเองเนี่ยก็สามารถเลือกมาได้เลย หรือว่าใครเลือกไม่ถูกอยากจะให้หมอเฟิร์นมาประเมินให้ว่ารูปปากที่เราอยากได้ งบที่เรามีเราจะใช้ฟิลเลอร์ตัวไหนดีนะคะ ก็สามารถ inbox หาหมอเฟิร์นนะคะ ได้ทางเฟรินคลินิกเลยค่ะ